เก้า คันติปุพพิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระคันธิปุพพิยเถระ พระคันธิปุพพิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า เก้าสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ผู้มีพระชวีวันดั่งทองคำ ผู้สมควรแก่ทักษิณา มีหมู่สาวกห้อมล้อมเสด็จออกจากอาราม เก้าสิบสอง ข้าพเจ้าได้เห็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐที่สุด หาอาสวะมิได้ จึงมีจิตเลื่อมใสมีใจยินดี ได้ใช้พวงดอกไม้บูชา เก้าสิบสาม ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ผู้คงที่ ข้าพเจ้ามีจิตร่าเริงเบิกบาน ถวายอภิวาทพระตถาคตอีก เก้าสิบสี่ ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า เก้าสิบห้า ในกัปที่สี่สิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ได้เป็นกษัตริย์ผู้จักรพรรดิพระนามว่าวรุณะ สมบูรณ์ด้วยรัตนเจ็ดประการ มีพลานุภาพมาก เก้าสิบหก คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด อภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระคันธิปุพพิยเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ คันธิปุพพิยเถราประธานที่เก้าจบ